ความหมายของคำว่ามาตรฐานทางจริยธรรม ก่อนมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำว่าจริยธรรมมีอยู่ในกฎหมายหลายฉบับ ดังนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทย ที่ได้มีการบัญญัติเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมไว้ในฐานะที่เป็นเรื่องสำคัญ โดยใช้ชื่อว่า ค่านิยมสร้างสรรค์ สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้กำหนดให้มาตรฐานทางจริยธรรมให้เป็นไปตามประมวลจริยธรรม สาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้รัฐพึงดำเนินการให้มีกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐให้เป็นไปตามระบบคุณธรรม รวมทั้งจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว ดังนั้น ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน ซึ่งมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้กำหนดความหมายของคำว่า มาตรฐานทางจริยธรรม คือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และให้ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ ที่จะกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เกี่ยวกับคุณงามความดีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องยึดถือสำหรับการปฏิบัติงาน การตัดสินความถูกผิด การปฏิบัติที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ ตลอดจนการดำรงตนในการกระทำความดีและละเว้นความชั่ว